หลังจากที่พระเอกนั้นก็ได้เข้าไปใช้หอคอยที่มันก็ใช้สำหรับในการนั่งบ่มเพาะพลังเนี่ยนะครับและจากนั้นมันก็จึงได้มีเรื่องพระเอกนั้นได้มีเรื่องไปกับศิษย์พี่สองคนไปนั่นเองที่ก็ได้มาหาเรื่องไปกับเขาแต่ทว่าท่านผู้อาวุโสนั้นก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันและจากนั้นเหล่าศิษย์ก็กำลังยืนอึ้งกันอยู่เมื่อพวกเขาก็ได้เห็นรายชื่อที่เป็นรายชื่อของพระเอกว่าพระเอกนั้นเนี่ยนะครับก็คือศิษย์อัจฉริยะหน้าใหม่ที่แข็งแกร่งซึ่งศิษย์พี่ตัวโกงอย่างไอ้เจ้าชิวยาเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยก็กำลังจับจ้องสายตามาที่พระเอกไปบ้างนั่นเองตัวของเขานั้นก็มีความแค้นมากๆที่ตนเองได้มาพ่ายแพ้ในการต่อสู้ให้กับศิษย์หน้าใหม่อย่างพระเอกไปซะได้และจากนั้นในฉากต่อมาพระเอกก็จึงได้มาเจอกับแม่นางชิงเอ๋อผู้นี้ไปสาวรับใช้คนใหม่ของเขานั่นแหละนะครับผมเธอก็บอกกับพระเอกว่ายินดีด้วยนายท่านในที่สุดเนี่ยท่านก็สามารถมีรายชื่อที่มันก็ติดอันดับศิษย์อันดับสูงในสำนักแห่งนี้ไปได้แล้วและนี่นะนายท่านมันก็คือของรางวัลที่มอบให้กับท่านข้าได้เตรียมมันเอาไว้ให้กับท่านแล้วพระเอกนั้นก็เลยได้มาพบกับหินแห่งอวกาศก้อนหนึ่งไปชิงเอ๋อเธอก็บอกว่าท่านน่ะก็ดูออกด้วยอย่างนั้นนะหรอว่าของสิ่งนี้นั้นมันก็คืออะไรนี่มันก็เป็นของที่ดีมากๆสำหรับผู้ฝึกยุทธไปเลยก็ว่าได้พระเอกก็เลยบอกว่าข้าน่ะก็จะนำหินก้อนนี้เพื่อไปใช้งานในการนั่งบ่มเพาะพลังไปก่อนละกันและตัวเจ้าเองนะก็จงอย่าให้ใครเข้ามารบกวนข้าได้เป็นอันขาดเป็นระยะเวลาถึง2วันด้วยกันด้วยล่ะและจากนั้นนะครับฉากก็จะตัดมาพระเอกก็บอกว่าตัวเขานั้นก็จะต้องรีบบ่มเพาะพลังจากหินวิญญาณอันนี้ไปซะแล้วพระเอกก็นั่งบ่มเพาะพลังไปต่อจนกระทั่งมันเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยก็มาถึงวันที่เป็นศึกการประลองการแข่งขันเพื่อชิงผู้ชนะนั่นเองพระเอกนั้นก็จึงได้เดินทางมาถึงที่สนามประลองแห่งนี้ไปอีกและพระเอกนั้นก็ดูจะตื่นเต้นเอามากๆเป็นเพราะว่าหนทางแห่งการเป็นผู้ฝึกยุทธแบบจริงๆจังๆของพระเอกนั้นมันก็กำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อพระเอกนั้นได้กระโดดขึ้นมาบนเวทีแต่ตอนนี้เขานั้นก็ได้กลายเป็นคนดังของสำนักซี่หลิงหยวนไปแล้วและทันใดนั้นเองมันก็มีประตูมิติอะไรบางอย่างที่จู่ๆมันนั้นก็ได้เปิดออกท่านผู้อาวุโสนั้นก็จึงได้เดินออกมาเดินบนอากาศมาด้วยความเท่เป็นอย่างมากซึ่งเมื่อศึกการประลองในครั้งนี้นั้นมาเนี่ยนะครับก็จึงได้เริ่มต้นขึ้นผู้อาวุโสต่างๆนั้นก็จึงทำการใช้พลังของเขาออกมานะครับเพื่อที่ก็จะเป็นการใช้ผนึกเวทมนต์ที่สุดจะแข็งแกร่งของเขาทำให้เหล่าศิษย์ทุกคนที่ได้เห็นก็ถึงกับต้องอึ้งทึ่งกันไปเลยนะครับผมในพลังความเทพของท่านผู้อาวุโสเหล่านี้ไป และเมื่อประตูมิติบานนี้มันก็จึงได้เปิดออกและพระเอกเขาก็จึงไม่รอช้าไปด้วยเช่นกันจัดการทำการนั่งสมาธิไปในทันทีซึ่งเหล่าศิษย์แต่ละคนนั้นก็ต่างโชว์ระดับความเทพแสดงระดับพลังที่แท้จริงของพวกเขาออกมานั่นเองซึ่งมันก็จึงได้ทำให้ปรมาจารย์ที่นี่ทุกคนนั้นก็ต่างพากันประทับใจไปมากๆที่ในปีนี้นั้นก็มีศิษย์จากสำนักซีหลิงย่วนที่ก็เป็นศิษย์อัจฉริยะที่มีความแข็งแกร่งแบบอยู่มากมายไปเลยอีกนั่นเองแต่ทว่าทันใดนั้นนะครับเมื่อพวกปรมาจารย์นั้นก็ได้มองมาที่พระเอกของเราแต่ทว่าเขานั้นก็ต้องกลับพบไปเลยว่าพระเอกในตอนนี้เขานั้นก็ไม่สามารถเลยที่ก็จะมาแสดงระดับพลังที่แท้จริงพลังขั้นสูงของเขาออกมาได้ในตอนนี้ทำให้อาจารย์ตัวโกงอย่างปรมาจารย์เทียนเขานั้นก็จึงได้หัวเราะเยาะพระเอกแล้วก็บอกต่อไปนะครับว่าไหนข้าน่ะขอลองดูหน่อยละกันจะได้หรือไม่ว่าไอ้เจ้าชือกวงเฉิงเจ้านั้นก็จะต้องมาอับอายไปจากที่แห่งนี้ได้มากมายถึงเพียงไหนกันล่ะดูเหมือนกับว่าในวันนี้นะเทพเจ้าเองนั้นก็จะไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าข้างแกแบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะไอ้เจ้าชือกวงเฉิงและทันใดนั้นเองนะครับปรมาจารย์ตัวโกงเนี่ยก็ถึงกับต้องมาอึ้งเมื่อเขานั้นก็ได้เห็นอะไรบางอย่างเมื่อพระเอกนั้นได้ใช้พลังขั้นเทพเพื่อที่จะเป็นการเปิดท้องฟ้าแห่งนี้ไปและพวกศิษย์คนอื่นๆนั้นก็เริ่มที่จะเห็นกันไปแล้วว่าระดับพลังของพระเอกนั้นมันก็ไม่ธรรมดาเป็นระดับพลังที่มันก็เทพเอามากๆอาจารย์ตัวโกงนั้นก็เลยได้ตายืนอึ้งกิมกี่อ้าปากค้างต่อไปพวกผู้คนนั้นก็ต่างบอกกันไปต่างๆนานาว่าในรอบหลายปีมานี้พระเอกเนี่ยก็เรียกได้เลยนะครับว่าก็เป็นศิษย์ที่มีระดับพลังที่สูงมากที่สุดที่ก็ได้แสดงออกมาที่นี่เกินกว่าที่ใครนั้นจะสามารถเปรียบเทียบไปได้และเมื่อพระเอกนั้นได้ลุกขึ้นมายืนและเขานั้นก็จึงได้คิดในใจว่านี่มันก็ยังไม่ใช่พลังทั้งหมดของข้าผู้นี้เลยนะแต่ทว่ามันก็เป็นการดีมากแล้วที่ข้าก็จะต้องมาทำการปกปิดพลังที่แท้จริงของข้าแบบต่อไปก่อนละกันและฉากต่อมาเนี่ยนะครับปรมาจารย์พวกเขาก็เลยได้บอกไปว่าเขานั้นก็จะให้เหล่าศิษย์ทั้งหมดนี้ได้มาต่อสู้กันและคนที่ชนะก็จะได้รับของรางวัลต่อไปที่เป็นรางวัลในระดับศักดิ์สิทธิ์ไปอีกด้วยแต่ด้วยความที่ปรมาจารย์นั้นก็จึงได้เห็นว่าพระเอกของเรานั้นเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ก็มีความเก่งกาจมากยิ่งกว่าใครๆดังนั้นอาจารย์เนี่ยก็จึงจะจัดให้พระเอกนั้นก็จะต้องมาต่อสู้ไปแบบโดนลุมแบบ3 ต่อ 1ไปนั่นเองนะครับแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ดูจะไม่ได้เกรงกลัวต่อพวกศิษย์พี่ไปเลยแม้แต่น้อยและจากนั้นพวกศิษย์พี่ก็เลยได้บอกว่านี่เจ้าก็อย่ามาดูถูกพวกเราให้มันมากเกินไปถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ย่อมได้เลยนะเราก็จะไม่ออมมือให้กับศิษย์ใหม่อย่างเจ้าเช่นกันเหล่าศิษย์พี่ทุกคนก็จึงได้พุ่งตัวเข้ามาหาซัดพลังทั้งหมดเพื่อเข้าโจมตีใส่พระเอกแบบต่อไป โจมตีเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นก็มีความต้องการต่างก็อยากที่จะได้ของรางวัลจากปรมาจารย์ไปนั่นเองเป็นรางวัลในระดับขั้นศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเช่นเดียวกันพระเอกนั้นก็จึงได้เข้าไปดวลวิชาการต่อสู้กับพวกศิษย์พี่ไปอย่างหล่อเท่มากๆซึ่งก็หลบการโจมตีทั้งหมดจากพวกศิษย์พี่ไปได้สำเร็จและหลังจากนั้นพระเอกนั้นก็จึงได้ทำการตามมาใช้วิชาลูกเตะเข้าโจมตีใส่พวกศิษย์พี่ต่อไปและต่อมาพระเอกก็เลยได้ล่อให้พวกเหล่าศิษย์พี่นั้นเข้ามาโจมตีซึ่งพวกเขานั้นก็ได้โจมตีมาโดนกันเองพระเอกนั้นก็จึงได้กระโดดหลบพระเอกจัดการซัดพลังสุดโหดเข้ามาเป็นพลังวิชาหมัดไปนั่นเองนะครับทำให้พวกศิษย์พี่นั้นก็ถึงกับต้องมาลอยกระเด็นถอยหลังกลับไปพวกศิษย์พี่นะก็บอกต่อเลยว่านี่มันก็จะเป็นไปได้ยังไงกันอย่างนั้นนะหรือไอ้เจ้าชื่อกวงเฉิงนั้นก็สามารถที่จะหลบการโจมตีจากพวกเราทั้งหมดไปได้อีกแถมก็ยังได้ซัดพลังหมัดที่รุนแรงสวนกลับพวกเรามาได้อีกอย่างนั้นนะหรอและทันใดนั้นเองนะครับพระเอกนั่นก็เป็นฝ่ายเอาจริงขึ้นมาบ้างทำการใช้พลังกงล้อสายฟ้าสวรรค์นั่นเองพวกศิษย์พี่นั้นก็ต่างคิดในใจว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ขอยอมแพ้ไปน่าจะดีกว่าคงที่จะไม่สามารถรอดตายไปจากสถานที่แห่งนี้ไปได้แน่ๆพระเอกของเรานั้นก็จึงไม่ปราณีจัดการใช้วิชากงจักรขนาดยักษ์เป็นการเข้ามาซัดใส่โล่ของพวกศิษย์พี่แบบต่อไปโล่ที่เบาบางเหมือนกระดาษเนี่ยนะครับผมมันก็จึงค่อยๆแตกสลายหายไปในที่สุดจนกระทั่งพวกศิษย์พี่ทุกคนนั้นก็ถึงกับต้องมาลอยกระเด็นถอยหลังกลับไปด้วยพลังของพระเอกพระเอกนั้นก็จึงได้เดินมาอย่างหล่อแล้วก็บอกกับพวกศิษย์พี่ต่อไปว่าพวกท่านเองน่ะนะก็ยังดื้อดึงกันอยู่แบบนั้นใช่หรือไม่กันนะถ้าหากว่าไม่ยอมแพ้ไปแต่ด้วยดีข้าเนี่ยก็จะมาทำการเข้าไปต่อสู้กับพวกท่านไปอย่างเต็มกำลังไปเลยก็แล้วกันพวกศิษย์พี่นะครับผมก็ไม่ยอมพระเอกง่ายๆเป็นเพราะว่าอยากได้ของวิเศษแบบสุดๆทำการประสานพลังของพวกเขาเข้าด้วยกันอีกครั้งแต่ทว่าพลังหอคอยของพระเอกมันก็เป็นอะไรที่เทพมากจนเกินไปทำให้พวกศิษย์พี่ทุกคนนั้นก็ถึงกับต้องร่วงลงมากองอยู่ที่พื้นแต่พระเอกนั้นก็ยังใจดีทำการไว้ชีวิตพวกเขาไปนั่นเองพระเอกก็จึงได้รับของวิเศษจากอาจารย์ไปอีกและจากนั้นเนี่ยนะครับฉากก็จะตัดมาอีกครั้งหนึ่งที่ตัวละครใหม่ถึง2คนซึ่งลูกน้องเนี่ยเขาก็จึงได้เข้ามารายงานกับหัวหน้าของเขาไปนะครับว่าในตอนนี้พวกเราก็ได้มาค้นพบตัวของพระเอกไปแล้วพระเอกก็คือคนที่ได้สังหารพวกพ้องของเขาไปแต่ทว่าในตอนนี้พระเอกก็กำลังที่จะเป็นจุดสนใจเป็นอย่างมากเป็นศิษย์คนเก่งจากสำนักซี่หลิงหยวนทำให้พวกเขานั้นก็เป็นการยากที่จะมาลงมือทำอะไรหรือว่าสังหารพระเอกได้ และชายผู้ที่เป็นหัวหน้าเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องของเขานั้นได้ไปจับตาดูพระเอกเอาไว้อย่างใกล้ชิดไปแทนนั่นเองและชายคนนี้เขาก็เลยได้ทำการเปลี่ยนดอกไม้อันนี้ให้ได้กลายเป็นดอกไม้เยือกแข็งไปในทันทีซึ่งก็บ่งบอกได้เลยว่าตัวของเขานั้นก็เป็นผู้ที่สามารถใช้พลังธาตุน้ำแข็งเป็นหลักนั่นเองนะครับผมและเขานั้นก็บอกไปต่ออีกว่าไอ้เจ้าฉือกวงเฉิงผู้นั้นข้าเนี่ยก็จะต้องเป็นคนลงมือฆ่าเจ้าให้ตายด้วยตัวของข้าเองตายไปแบบที่ไม่ต้องมีหลุมฝังศพไปเลยก็ว่าได้ยังไงกันล่ะและฉากนะครับก็จะตัดกลับมาที่พระเอกไปอีกครั้งในตอนนี้ระดับพลังทั้งหมดของพระเอกนั้นมันก็ได้เพิ่มสูงขึ้นมามากๆด้วยเนื่องหินวิเศษที่พระเอกนั้นก็เพิ่งจะได้รับมาจากแม่นางชิงเอ๋อไปเมื่อก่อนหน้านี้พระเอกนั้นก็เลยได้บอกต่อว่าเขาเนี่ยนะครับก็จะกลับไปที่นั่นเพื่อไปดูอันดับของตัวเองไปอีกทีหนึ่งว่าในตอนนี้นั้นตัวของพระเอกก็จะมีระดับของการเป็นศิษย์อยู่ที่ขั้นเท่าไหร่กันแน่และถ้าหากว่าเขานั้นก็ได้มาเลื่อนระดับไต่ขึ้นไปจนสูงมากขึ้นแล้วพระเอกก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าไปยังหอคอยการบ่มเพาะพลังในชั้นที่3ไปได้ซึ่งมันก็เป็นชั้นต้องห้ามนั่นเองโดยที่พระเอกก็จะได้ไม่ต้องไปแย่งใช้ห้องฝึกฝนวิชาไปกับพวกศิษย์พี่สองคนที่มันก็ชอบมาหลังควานแล้วก็ก่อกวนพระเอกอยู่และทันใดนั้นฉากต่อมาพระเอกเขาก็จึงได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมสื่อการประลองในคู่อื่นๆไปบ้างและก็จึงได้เข้ามาพบไปกับคนที่ก็มีนามว่าซูหมิงซึ่งในสนามแห่งนี้นะครับเขานั้นก็คือศิษย์อันดับที่46เลยก็ว่าได้จากสำนักซี่ลิงยวนแห่งนี้แถมในเดือนนี้ตัวของเขาเองก็ยังถือได้เลยอีกด้วยว่าก็เป็นคนที่สามารถเลื่อนระดับชั้นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้หลังจากที่ตัวเขานั้นก็ได้จัดการซัดพลังเข้าโจมตีและก็เอาชนะศิษย์คนหนึ่งไปได้สำเร็จนะครับผมเขาก็เลยได้บอกต่อไปว่าเจ้าหนูข้านะก็ขอยึดตำแหน่งจากเจ้าที่ก็เป็นตำแหน่งที่45อันดับนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะเจ้าเนี่ยมันก็ช่างเป็นคนที่อ่อนแอมากเสียจริงๆเลยนะข้าจะบอกให้และมีใครอีกไหมล่ะที่ก็ต้องการที่จะมาท้าประลองกับข้าซึ่งทุกคนที่นี่นั้นก็ต่างเกรงกลัวในพลังความแข็งแกร่งของชายผู้นี้ซูหมิงก็เลยได้บอกต่อไปว่าพวกเจ้าน่ะเป็นแค่คนขี้ขลาดกันใช่หรือไม่พวกเจ้าทุกคนนะก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็นศิษย์อัจฉริยะจากสำนักซี่หลิงหยวนแต่ทว่าเรื่องแค่นี้นะก็ยังไม่กล้ามารับคำท้าของข้าผู้นี้ไปเลยดูเหมือนกับว่าคำเยินยอที่พวกเจ้าได้รับมานั้นมันเนี่ยก็คงจะเป็นแค่เพียงลมปากเท่านั้นเองอย่างนั้นนะสินะและทันใดนั้นเองนะครับพระเอกของเราเขาก็จึงได้กระโดดขึ้นมาบนเวที เพื่อมารับคำท้าไปจากไอ้เจ้าซูหมิงไปนั่นเอง คนดูก็เลยต่างพากันตื่นเต้นเพราะว่าทั้งสองคนนี้นั้นก็มีระดับพลังที่ก็แข็งแกร่งมากๆกันทั้งคู่ ส่วนพระเอกนั้นก็เป็นถึงศิษย์หน้าใหม่ เป็นม้ามือที่ทำให้ทุกๆคนนั้นก็ถึงกับต้องอึ้งทึ่งกันมาแล้วในศึกการประลองรอบแรก ซูหมิงมันก็เลยได้บอกกับพระเอกว่าข้าก็ขอดูหน่อยก็แล้วกันนะ ว่าคนที่โด่งดังมากๆเช่นเจ้าเนี่ยก็มีดีอะไรกันบ้าง ซูหมิงมันก็จึงได้จัดการซัดพลังโจมตีเข้ามาใส่พระเอกในทันที ซึ่งพระเอกก็หลบมาได้สำเร็จแล้วก็บอกกับมันว่าเจ้าก็เก่งดีเหมือนกันนั่นนะ ดังนั้นข้าเองก็คงจะต้องขอเอาจริงขึ้นมาบ้างไปแล้วเช่นเดียวกัน พระเอกก็จึงได้เอาจริงขึ้นมาและจัดการใช้พลังเป็นพลังหอคอยเพื่อเข้าโจมตีสวนกลับไป ซูหมิงมันได้โดนพระเอกซัดจนถึงกับต้องลอยกระเด็น พระเอกของเราก็ได้บอกกับมันไปว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ ทีนี้ตัวเจ้าเองก็ได้รู้แล้วใช่หรือไม่ว่าข้าผู้นี้ก็มีดีอะไรบ้าง และหลังจากที่พระเอกนั้นเอาชนะเขามาได้สำเร็จไปแล้ว และทันใดนั้นเองนะครับ พระเอกของเราก็ทำการนำป้ายสำนักอะไรบางอย่างขึ้นมาใช้งาน ซึ่งมันนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ที่ก็บ่งบอกได้ถึงว่าตัวของพระเอกเองนั้นก็จะขอมาทำการท้าประลองไปกับศิษย์ทุกๆคนที่อยู่ณที่แห่งนี้เลยก็ว่าได้นั่นเอง และใครก็ตามที่ก็มีความต้องการที่จะมาท้าประลองกับพระเอกของเราไปนั้น ก็สามารถที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ไปได้ทุกเมื่อไปเลยนั่นเอง ซึ่งต่อมาชายคนหนึ่ง เขาก็เลยได้ขว้างดาบของเขาให้มันได้ขึ้นมาบนเวที แล้วก็กระโดดเหยียบมันไปอย่างหล่อเท่ซึ่งเขานั้นเนี่ยนะครับผมก็คือศิษย์อันดับที่ 43 ของที่นี่ ซึ่งพอมาถึงเขานั้นก็ได้ประกาศออกไปเลยว่านี่มันก็คืออะไรกันอย่างนั้นนะล้อเนี่ยศิษย์หน้าใหม่ของสำนักของเรานั้นก็กลับมาใช้ป้ายท้าประลองกับทุกคนณที่แห่งนี้ ดูเหมือนกับว่าความโด่งดังที่เจ้าแต่มาเพียงแค่ชั่วค่ำคืนนั้น มันก็จะทำให้ตัวเจ้านั้นเกิดความหยิ่งผยองมากเกินไปแบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะพระเอกก็เลยบอกกับศิษย์พี่ไปว่าข้าเองน่ะก็เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของศิษย์พี่กูมาเป็นเวลานานแสนนานมากเช่นเดียวกันไม่คิดเลยนะว่าในวันนี้เราทั้งสองก็จะมีโอกาสได้มาต่อสู้และประลองกันบนเวทีซึ่งศิษย์พี่นั้นก็จึงได้ตอบกลับว่าเจ้าเองก็เคยได้ยินชื่อของข้าอย่างนั้นนะหรือถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้านะก็ถึงไม่รีบยอมแพ้ต่อข้าไปซะตอนนี้ล่ะเจ้าเองก็คงจะได้ยินมาใช่หรือไม่ว่าข้าก็เป็นคนที่มีพลังแข็งแกร่งมากมายถึงเพียงไหนข้านะก็ไม่ใช่คู่ต่อกรเหมาะสมกับมือใหม่อย่างเด็กเช่นเจ้าหรอกนะข้าจะบอกให้พระเอกก็เลยได้บอกกับศิษย์พี่ไปว่าข้าไม่ถอยแล้วท่านจะทำไมกับข้าอย่างนั้นนะหรอทำให้ศิษย์พี่จะได้ฟังไปดังนั้นก็ถึงกับโกรธพระเอกมากจนเลือดขึ้นหน้า เขาก็เลยได้บอกว่าน้อยแน่นี่แกเนี่ยก็บังอาจมาดูถูกข้าผู้นี้อย่างนั้นนะหรอศิษย์พี่กูก็เลยพุ่งตัวเข้ามาและบอกว่าตายซะเถอะเขาได้ทำการดึงดาบออกมาจากพื้นและใช้พลังของเขาในการซัดพลังเข้ามาโจมตีพระเอกก็จึงใช้วิชาระบำดาบดอกบัวไปต่อซึ่งมันเนี่ยนะครับก็เป็นดาบที่พระเอกนั้นได้ขโมยมาก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับผมเป็นวิชาดาบที่แข็งแกร่งมากๆจนสามารถทำให้พระเอกนั้นก็ถึงกับต้องมาอดใจไม่ไหวถึงขั้นต้องขโมยและหยิบดาบอันนี้มาด้วยหลังจากที่เขานั้นได้มาเอาชนะตัวโกงคนหนึ่งไปได้สำเร็จนั่นเองและจากนั้นต่อมาศิษย์พี่กูก็กระโดดเข้ามาโจมตีไปอีกเข้ามาซัดพลังวิชาดาบกับพระเอกจนกระทั่งมันนะครับก็จึงได้เกิดเป็นแรงระเบิดที่มันก็รุนแรงมากๆและจากนั้นทั้งสองเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาต่อสู้กันไปต่ออีกด้วยความสูสีคู่คี่เป็นอย่างมากนั่นเองเหล่าคนดูนั้นก็ต่างยืนอึ้งไปอยู่ตรงนั้นพวกเขานั้นก็ไม่สามารถเลยที่จะมาเปรียบเทียบชั้นระดับพลังกับคนเก่งๆอย่างทั้งสองคนนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับและหลังจากการเข้ามาวัดพลังกันไปมันก็ทำให้ทั้งสองคนนี้นั้นก็ต่างต้องกระเด็นถอยหลังกลับไปตามๆกันในตอนนี้ตัวของศิษย์พี่กูเขานั้นก็จึงได้เข้ามาเห็นแล้วว่าพระเอกนั้นก็แข็งแกร่งมากมายขนาดไหนเขานั้นก็จึงได้มายอมรับในฝีมือความเทพความเก่งกาจของพระเอกของเราไปด้วยเช่นเดียวกันจัดการซัดพลังวิชาดาบที่เป็นวิชาที่ถูกลืมเข้ามาโจมตีพวกเราศิษย์คนอื่นๆเขาก็บอกว่าพระเอกนั่นก็เก่งไม่ใช่น้อยที่ก็สามารถมาไล่ต้อนศิษย์พี่กูที่เก่งกาจจนกระทั่งเขานั้นก็ถึงขั้นที่จะต้องมาใช้วิชาลับของเขาออกมาแบบรวดเร็วได้มากมายอะไรกันถึงขนาดนี้พระเอกก็จึงได้จัดการซัดพลังวิชาหมัดไปต่อเป็นพลังวิชาหมัดหอคอยสุดแข็งแกร่งเข้าไปปะทะกับศิษย์พี่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายศิษย์พี่เนี่ยนะครับผมก็จึงได้ยิ้มในใจเป็นเพราะว่าเขานั้นก็รู้ดีว่าถ้าหากต่อสู้วัดพลังกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยตรงพระเอกที่ก็เป็นศิษย์หน้าใหม่และก็ยังไม่ได้มีระดับการบ่มเพาะอะไรมากก็จะต้องมาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อเขาไปแน่ๆแต่ศิษย์พี่นั้นก็หารู้ไหมนะครับว่าพระเอกนั่นก็เป็นคนที่ได้รับพลังวิเศษมาจากต้นไม้วิเศษเก่าแก่โบราณไปก่อนหน้านี้นั่นเองพระเอกก็จัดการซัดวิชาดาบไปเพียงแค่ครั้งเดียวก็ทำให้ศิษย์พี่นั้นก็ถึงกับต้องมาล่วงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อพระเอกไปและเขานั้นก็ถึงกับต้องมายกธงขาวและขอยอมแพ้และหลังจากที่อันดับของเขานั้นมันก็ได้มาถูกยึดไปโดยพระเอกและทันใดนั้นเนี่ยนะครับจู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีศัตรูหน้าใหม่ได้โผล่ขึ้นมาบนเวทีไปอีกซึ่งก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ทางด้านตัวของพระเอกเองก็จะต้องมาได้มาต่อสู้ไปแบบไม่ได้พักผ่อนกันไปเลยทีเดียวเชียวก็ว่าได้ศิษย์พี่คนนี้นั้นเขาก็มีอันดับเป็นถึงอันดับที่40และนามของเขานั้นก็คือศิษย์พี่เล่ยชาน และทันใดนั้นเมื่อการต่อสู้มันก็จึงได้เริ่มต้นขึ้นและทั้งสองคนนั้นก็เข้ามารัวหมัดชุดใส่กันไปอย่างเมามันสุดๆพระเอกนั้นก็จึงต้องงัดทุกกระบวนท่าที่เขานั้นสามารถใช้ได้ให้ออกมาซึ่งหลังจากที่พระเอกนั้นก็ได้หลบลูกเตะจากศิษย์พี่คนนี้มาได้แล้วก็จึงได้ทำการเข้าไปสอกศิษย์พี่เข้าไปแบบเต็มๆทำให้ศิษย์พี่เนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องมาลอยกระเด็นถอยหลังกลับไปเลยผลก็ปรากฏว่าพระเอกนั้นก็เป็นฝ่ายเอาชนะเขามาได้อย่างง่ายดายไปด้วยเช่นเดียวกันเร็วกว่าที่เอาชนะศิษย์พี่คนก่อนหน้านี้มาได้ไปซะอีกและศิษย์พี่คนต่อมาก็จึงได้กระโดดลงมาเพื่อต่อสู้ประลองกับพระเอกไปเพิ่มอีกซึ่งในคราวนี้เนี่ยนะครับหนังก็จะเล่าไปแบบเร่งรัดเลยว่ามันก็เป็นพระเอกนะครับที่ก็สามารถมาเอาชนะพวกเขาผ่านไปได้แบบติดต่อกันถึงหลายคนภายในระยะเวลาอันสั้นไปอีกด้วยจนกระทั่งในที่สุดมันก็มาถึงคิวของแม่นางคนหนึ่งที่นางก็จึงได้โผล่ขึ้นมานางไม่รอช้าแล้วก็ทำใช้วิชาบางอย่างที่ทำให้พระเอกนางก็ถึงกับต้องมายืนอึ้งปากค้างกันไปเลยทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้ามาต่อสู้กันด้วยวิชาดาบเธอก็จึงเอ่ยปากถามกับพระเอกว่านี่เจ้านะก็ไม่ได้มีความคิดที่ก็จะมาออมมือให้กับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างข้าไปเลยอย่างนั้นนะหรอพระเอกก็เลยได้คิดในใจว่าถ้าหากข้าได้ออมมือให้นางไปแล้วแล้วก็จะต้องมาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับนางไปแง่ๆเลยก็ว่าได้เธอคนนี้ก็เป็นคนที่เก่งกาจมากๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาต่อสู้กับพระเอกไปด้วยความสูสีเป็นอย่างมากนั่นเองในคราวนี้พระเอกก็เอาจริงขึ้นมาบ้างจัดการทำการใช้เคล็ดวิชาท่าไม้ตายของเขาถึง2อันภายในเวลาเดียวกันไปอีกด้วยเธอก็เลยต้องมาวิ่งหลบพลังท่าไม้ตายของพระเอกแบบต่อไปแม่นางคนนี้ก็ถึงกับต้องวาร์ปขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการใช้วิชาทำลายพลังท่าไม้ตายของพระเอกลงไปให้ได้นางเนี่ยนะครับก็จึงได้พุ่งตัวขึ้นมาจนเจอไปกับพลังหอคอยศักดิ์สิทธิ์ขั้นเทพของพระเอกและจากนั้นเธอก็จึงได้ใช้พลังหมัดนะครับซัดใส่หอคอยของพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆไปเลยก็ว่าได้จัดการทำลายวิชาหอคอยของพระเอกลงไปได้สำเร็จในที่สุดเธอก็เลยได้บอกกับพระเอกว่าศิษย์น้องเอ๋ยเจ้านะก็จงกลับไปทำการฝึกฝนเคล็ดวิชาใหม่มาให้มันดีกว่านี้น่าจะดีกว่าพระเอกของเราก็ไม่รอช้าเช่นกันจัดการใช้วิชาท่าไม้ตายอีกอันนึงออกมาเป็นพลังมังกรที่ตัวของเขานั้นก็ไม่เคยที่จะใช้ที่ไหนมาก่อนเลยนั่นเองจัดการโจมตีใส่ศิษย์พี่จนกระทั่งทำให้นางนั้นก็จะต้องมาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อพระเอกไปนางเนี่ยนะครับก็ได้ถามกับพระเอกว่านี่เจ้าก็ทำได้ยังไงกันอย่างนั้นนะหรอพระเอกก็จึงได้เก๊กรอกับนางไปต่อแล้วก็ทำการยึดอันดับไปจากนางนั่นเองนะครับผมและทันใดนั้นมันก็มีคนได้โผล่มาเพิ่มอีกเขานั้นก็คือศิษย์อันดับที่ 19 ที่ก็มีนามว่าเซียวหลัวเฟิงแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่ได้มายังที่แห่งนี้เพื่อที่จะมาขอต่อสู้ท้าประลองไปกับพระเอกแต่ก็มาเพื่อยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างไปให้กับพระเอกของเราไปนั่นเองเขานั้นก็มีความต้องการที่จะอยากให้พระเอกนั้นก็ไปช่วยเพื่อนของเขาในการปรุงยาพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรคำขอของเขาเลยแต่ทว่าชายคนนี้ก็ยังไม่ละความพยายามและก็ทำการยื่นสัญญาเป็นจำนวนเงินมาให้กับพระเอกของเราได้ดูพระเอกได้เห็นดังนั้นก็จึงได้ตอบตกลงไปในทันทีและก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับการสปอยใน EP นี้ถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบพระคุณทุกคนมากๆครับและสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
Yeah, let's go.